ครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่ครับพบกับ EP ที่ 4 นะครับ นี่ครับ ก็เป็นรีวิวเพนียดเหมือนเดิมนะครับ EP ที่ 4 ครับจาก EP ที่ 1 2 และ 3 แล้วก็มา 4 แล้วนะครับ นี่ครับ เพนียดนะครับเพนียดทรงอะไรนี่เพนียดชานเดียว ชานเดียวทรง ไม่รู้จักบอกไม่ถูก <laughs> ประมาณนี้บอกไม่ถูกก็จะ เหมือนกับ ช่างเดียวกับเพนียดทรงผานะครับนี่ครับก็จะมี อะไรเนี่ยแกะ มีแกะ แกะเป็นรูปผู้หญิงนะครับนี่ก็เป็นผู้หญิงนะครับนี่ครับเป็นผู้หญิงเนาะหัวเป็นผู้หญิง นี่ครับ นี่ก็เป็นผู้หญิง นี่ครับ นี่ก็เป็นผู้หญิง นี่ หัว นี่ครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า ระบบ คอนในหรือว่าอะไรไม่รู้จัก เขาให้มาแบบนี้ก็ เอาแบบนี้แหละครับก็ เอาง่ายๆใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เนาะในมุมล่างซ้ายมือของท่านขวามือของผมนี่ครับใบเล็กๆนี่ดูฝ่ามือของผมครับ2 คืบของผมน่าจะประมาณ นี่เนาะ วัดจากนี่เนาะ ไอ ชานนี่มาเนาะ นี่ครับ ประมาณ2 คืบของผม ฝ่ามืออ้าคอนอยู่ที่ประมาณฝ่ามืออ้า นะครับไอตัวนี้ ก็จะเป็นทรงของเขานี่ก็เป็นคอน นี่เนาะ นี่ครับระบบ ก็เขาเรียกว่าเป็นระบบอะไรนี่ <laughs> ไม่รู้จัก <laughs> เล่นเป็นแต่ไม่รู้จัก ก็ประมาณนี้ สวยตัวนี้สวยเดี๋ยวจะเอามาทำคลิปก่อน มาทำคลิปแล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมีทรง เขาเรียกว่าเสือหมอบมาอีก เนาะเสือหมอบฝังกระดูกมาอีก ครับก็ซื้ออย่างเดียวครับผมทุกอย่างคือการลงทุน เนาะ ตัวนี้ก็ราคาก็กำลังดีเอาง่ายๆก็คือราคากำลังดี เพราะว่ามันสวยเนาะใครสนใจก็อยากได้แบบนี้ทรงนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้เอา ความ เรียกว่าความกว้าง เนาะความกว้างความยาวความยาวตั้งแต่หัวแกะ หัวที่เขาแกะเนี่ยครับเป็นลูกหัวผู้หญิงเนี่ยครับมาจนถึง หัวผู้หญิง ตัวกระโจมเนี่ยนะครับกลางไอตัวกระโจมเนี่ยนะครับอยู่ที่66 67ประมาณนี้เนาะความยาว66 67เซนเนาะเอาง่ายๆ2ไม้บรรทัดอะ2ไม้บรรทัดที่ว่านักเรียนเขาใช้กันเนาะนักเรียนเขาใช้นี่อยู่ที่30เนาะอันนี้อยู่ที่66ประมาณนี้อ่ะ66นะครับความกว้าง ความยาวของ ชานของเขาวัดตั้งแต่หัว ไปหาชานนี่อยู่ที่ 43ประมาณ43นี่ครับ วัดตั้งแต่เหล็กเขาเรียกว่าอะไรนะ เหล็กชามนี่ไปเนาะ อยู่ที่ประมาณ38เนาะคอน ความยาวของคอนอยู่ที่28ประมาณนั้น27 28เนาะ นี่ครับความสูงของกระโจม อยู่ที่34 33 33ไปหา34สูงสุดจนถึง ไอเรียกว่าหัวผู้หญิงนี่ประมาณ41 42นี่ครับ นี่ครับ คันฟาดของเขาอยู่ความยาวของคันฟาดวัดตั้งแต่คันควงมานี่อยู่ที่ประมาณ41นี่ครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะ กระโจมของเขานี่อยู่ที่ประมาณ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ23โอ้ เล็กอยู่ครับ ยาวไปข้างหน้า ยาวไปข้างหน้าแบบนี้นี่อยู่ที่ประมาณ20 21เนาะ นี่ครับ นี่กลางๆกระโจมนี่อยู่ที่ประมาณ20ประมาณนี้ กลาง กว้าง ประมาณ25ประมาณนี้เนาะเล็กครับเล็กเล็กเล็ก เล็กไม่เล็กนี่ดูฝ่ามือของผมครับนี่ครับ ประมาณนี้ฝ่ามือของผม นี่ประมาณ 2-3 ฝ่ามือ 2-3 ฝ่ามืออ่ะเนาะนี่2ฝ่ามืออ่ะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ <laughs> บอกไม่ถูกประมาณ60เมื่อกี้ว่าเท่าไหร่67 66 67ความกว้างเนาะ ถ้ากว้างจริงถ้าความยาวจริงๆของเขานี่อยู่ที่ประมาณ60อะที่จริง เนาะอยู่ที่ประมาณ60ถ้าเราไม่รวม ไอ้ที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวแกะหัวสลักหัว ลายแกะลายอะไรนี่นะครับลายแกะสลักนี่นะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นทางเดียวแล้วก็ เรียกว่า อะไรนี่ ระบบ ระบบ นี่ครับระบบ ก็จะเป็นแบบนี้ระบบ นี่ครับเป็นสลักอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจ เขาเรียกว่าเป็นอะไรระบบอะไร นี่ครับ ระบบอะไรครับก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ครับ โอเคนะครับระบบของเขาโอเคครับสวยสวยมากเลยนะครับไม่ใช่ว่าสวยธรรมดาสวยมากครับก็เป็นช่างเดียวกับ ทรงผาใครที่ว่าชอบทรงผา ก็ สั่งได้ราคาเดียวกันครับไอตัวนี้ก็ เป็น แบบนี้ นี่ ใครที่ว่าชอบไปเขาเรียกว่า งานแบบนี้นี่เรียกว่าไปโชว์ไปอะไรได้สบายเลยครับนี่ครับไปโชว์ไปอะไรสวยครับเพราะว่าเขาแกะเขาอะไรมาสวย เนาะแกะอะไรมาสวยนี่เป็นทำเป็นสีแดงสีโอ๊กยังไงไม่รู้ แต่ผมนี่ จะไม่ชอบแบบประมาณนี้แต่ว่าผมเอามาทำโชว์ของผมนี่จะสั่งแบบสีเข้มมาแบบนี้แล้วก็เอามาเอาเขาเรียกว่าเอากาแลนเอาอะไรมาลบ นี่ครับมาลบอกลบ ไอ้ชานของเขา แล้วมันจะเป็นสีติดกับไม้สวยเลยครับสี แดงอ่อนด้านๆแดงเลือดหมูด้านๆติดกับไม้สวยเลยนะครับมันจะไม่ขึ้นเงาแบบนี้อันนี้คือว่าทำ มาให้มันสวยเฉยๆนี่ครับถ้าเอาเขาเรียกว่าเป็นกาแลนเป็นอะไรไม่รู้มาลบมาอะไรเนาะ แปรงปัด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 นี่ครับที่ว่าเป็นไม้ตัวไม้นะครับสวยนะครับสีมันจะเป็นเนื้อสีไม้แดงๆเลือดหมูสวยเลยนะครับนี่ครับมันจะเป็นสีแดงเลือดหมูด้านๆสวยนะครับนี่ครับก็เป็น EP ที่4เนาะ EP ที่4ก็ รีวิวไอ้ตัวนี้ก็สั้นๆง่ายๆนี่ครับ สวยครับสวยเพนียดตัวนี้สวย สวยนะครับก็จะน่าจะเป็นเพนียดตัวหลักของผมถ้าไม่ไปไหนก่อนนะไอ้ตัวนี้นะก็น่าจะเป็นเพนียดตัวหลักของผม ก็จะ พักเพนียด ไอ้เรียกว่าเพนียดทรงผาเพราะว่ารีวิวบ่อยละเพนียดทรงผาอันนี้ก็เป็นแกถักมาให้ผมเป็น PE เนาะเป็นสาย PE ก็สวยสวยสวยมากครับสวยมากก็จะเป็นตัวหลักของผมตัวนี้เดี๋ยวก็มาดูกันในคลิปนะว่าจะประมาณไหนถ้าเหยียบตรงนี้ก็ถ้าจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าระบบมันจะอยู่โซนใน ระบบมันจะอยู่โซนในระบบหวังผลเลยครับระบบโซนในก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่า เหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนกับอะไรนี่เหมือนกับ เสือหมอบอะเหมือนกันเลยเหมือนกับเสือหมอบระบบ เหมือนกับเสือหมอบแต่เสือหมอบนี่จะเป็นสลักจิ้มลงเนาะแต่ไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็น สลักอยู่ข้างบนแล้วก็ถ้ามาเหยียบแถวตรงนี้ กระโดดปึ๊กแต่ถ้าน้ำหนักเยอะๆก็ถ้าจะเป๊ะแต่ว่าประมาณเนี้ย กลางๆอ่ะโดนข้างในเนี่ยยังไงก็เสร็จ เอาง่ายๆคือว่า นกมาหาตรงกลางนี่คือว่าเสร็จอย่างเดียว ไม่มีโอกาสที่จะได้หนีรอดไปได้เพราะว่า ระบบเขาอยู่ข้างในนี่มันจะ ยังไงก็ตบ รวบอย่างเดียวนะครับรวบอย่างเดียว นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ อู้เร็วครับมือออกไม่ทันเลยครับเพราะว่าเป็นก้านเขาเรียกว่าเป็นก้านแบบนี้เนาะ ก้านสีสุกก้านอะไรแบบนี้ มันก็จะมีความเร็วเนาะไม่เหมือนเหล็ก แต่ความทนทานมันจะแพ้เหล็ก นะครับก็จะประมาณนี้ สวยสวยโอเคเลยครับนี่ชอบ100นี่ให้100สวยสวยโอเคครับมาตรฐานของแท้คือเก่าครับกับ EP4 นี่ครับกับเพนียด ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับตัวเล็กมากครับนี่ใครที่ว่าชอบกระทัดรัดตัวเล็กๆนี่ก็ สมใจอยากแล้วครับตอนนี้ผมสั่งมาก็ถือว่าตัวเล็กนะครับตัวเล็ก สวยครับสวยโอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่กับเพนียดตัวเล็กๆนี่นะครับตัวเล็กๆสวยๆไว้ใช้ก็ได้ไว้สะสมก็ดีนี่ครับมาตรฐานของแท้คือเก่ากับ EP 4เดี๋ยวไปต่อ EP 5ครับโอเคครับ